เดี๋ยวมาหามะระไปเลิกงานแล้วมาดูถั่ว ยาวมาก อันนี้นี่ค่ะ ก็เป็นแตงโมที่เพื่อนบ้านเอามาให้เมื่อเช้านะคะ
วันนี้นางก็จะทำซุป
อย่ามาทำแม่อย่าทำของแม่
สวัสดีค่ะ สวัสดีจากบ้านคามาตะนะคะ เมื่อคืนฝนตกนะคะ วันนี้ก็อากาศก็จะประมาณนี้นะคะ วันนี้นันก็ตื่นมาเก็บพริกไปฝากเพื่อนๆที่ทำงานนะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็คือพริกดกมากเลยนะคะ
ご飯よ。
きゅうりと
きゅうり
きゅうりとあれだ。あ、桃も持ってきた。行ってきたの昨日。
硬さもちょうどいいですね。
ねえ。もったいないと思いながらも。
そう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 。ペロって取れる？
でも
結構柔らかくないと剥けないですよね。
私柔らかめ好きだから。
私固め。
あ、ガリっていう感じ。
洗ってな。あの、ムラさってじゅうばいだから。綺麗に。
これこれ美味しいです。
うん、これうまかった。
うまかった？
うん、花も食ってた。
よかったですね。それも食べれるの。
手に入ってきたんですか？ナチュラルに。
เลิกงานแล้วมาดูถั่วยาวมาก อันนี้เป็นถั่ว ให้ดูถั่วนะคะ อันนี้ตอนที่กลับไทยลุงให้ถั่วให้เมล็ดพันธุ์มานะคะ เมล็ดพันธุ์ที่ลุงปลูกนะคะ ตาบัดนะ ตาบัดของอาเกียวอุ้ยยาวมากอะทุกคน ยาวเท่าไหนอะ ถั่วอะไรยาวขนาดนี้ ยาวจริง จะได้ตำแล้ว นี่ก็ด้วย โอ้น่าจะดกอยู่นะคะ น่าจะดกอยู่ ออกเรื่อยๆเลย เดี๋ยวมาหามะระไปทำ ต้ม ไปทำแกงจืดมะระ แกงขมมะระให้ลูกกับสามีนะคะ เอาที่มันลูกใหญ่กว่านี้ นี่ หาลูกที่มันลูกใหญ่กว่านี้ก่อน พริกพริกอันนี้เผ็ดมากทุกคน พริกสำหรับไปจี่กินกับทำก๋วยเตี๋ยวเนาะ เผ็ดมาก นี่ค่ะ เก็บมะเขือไปกินด้วย ได้สี่ห้าลูกนะคะ มันมีอีกแหละแต่ว่ามันเอาแค่นี้นะคะ กินครั้งเดียวเดี๋ยวมันไม่หมด แล้วนี่ก็เป็นแตงโมที่เพื่อนบ้านเอามาให้เมื่อเช้านะคะ จะผ่าแล้วก็จะเอาเข้าตู้เย็นดู เอาเข้าตู้เย็นนะ เนี่ยตกใจอ่าน่าจะปลอดภัยนะคะ หอมกลิ่นแตงโม คนชอบแตงโมอะเนาะ หนึ่งสองสาม แตงโมพันธุ์นี้มันน่าจะโตเข้าไปอีกนะคะ แต่ว่าคุณลุงเขาบอกว่ารีบเก็บมาเพราะว่ากลัวมันจะ เน่าข้างใน หวาน หวานมาก ปอมมาถึงเมื่อกี้นี้คนชอบแตงโมเนาะก็คือไปแล้วแบบเห็นกล่องแตงโมนะเนี่ยก็ดีใจใครส่งแตงโมมาให้ฉันอ๋อก็ลืม ก็เลยแบบนึกขึ้นได้ว่าอ๋อให้พี่เขาส่งของมาให้นะคะ เดี๋ยวมาแกะกันว่ามีอะไรนะ พี่เขามาจากไทยนะคะทุกคนแล้วก็เนี่ยมันสั่งของ กับพี่เขานะคะ ทันทาน มีอะไรในนี้ทำไมเป็น อ๋อ อ๋อ มีอะไรบ้างเอ่ย อ๋ออันนี้เป็นของพี่เขาห่อมาให้เป็นอย่าง ทุกคนเดี๋ยวมาดูอันนี้นะสั่ง ปิ่นโต สั่งอันนี้นะคะเป็นทองเหลืองนะคะ ซื้อซื้อกับพี่เขานะคะช่วยพี่เขาอุดหนุนเนาะอุดหนุนพี่เขานะคะ พี่เขาก็หิ้วมาให้จากไทยเลยนะคะอันนี้ เลอค่ามากนะคะ ก็จะ
ใช้ เป็นสมบัติของพี่เขานะคะ แนนก็เลย เอาสมบัติพี่เขามามาต่อนะคะ มาใช้ต่อก็ก็จะเอาไปแบบว่าห่อข้าวไปกินกับเพื่อนที่ทำงานนะคะ ทุกคน อันนี้มันเป็นทองเหลืองนะคะ มูลค่า พี่เขาบอกว่า พี่เขาแถมมาให้นะคะ เป็นผ้าซิ่นนะคะ ทุกคน เอาไว้ใส่ไปอาบน้ำกับอาเกียว นะคะยังนะคะ มีน้ำใจนะคะ ทุกคน เอาข้าว ไรเบอร์รี่มาฝากแนนด้วยแนนบอกไม่เอานะคะ เกรงใจพี่เขาก็เอาใส่มาให้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ มันหนักเนาะ ออกมาจากไทยเนาะ ก็อันนี้นะคะ เป็นหนังสือที่แนนฝากพี่เขาซื้อมานะคะ ไม่บอกนะคะว่าเป็นหนังสืออะไร แต่ว่าไม่ใช่หนังสือโป๊เปลือยแน่นอนนะคะ <laughs> ก็ซื้อหนังสือมาเพิ่มความรู้อะไรบ้างนะคะ ทุกคน น่ารักมากเลย <laughs> อันนี้อะไร เอเลี่ยน วันนี้แนนก็จะทำซุป ผักนะคะ เพราะว่ามีมะระที่สวนใช่ไหม มีเยอะใช่ไหมคะ ช่วงนี้แล้วก็จะมะระใส่เฉยๆ ก็รู้สึกว่ามันจะแบบไม่ไม่ผักไม่เยอะใช่ไหม ก็เลยใส่หัวไชเท้านะคะ แล้วก็หัวหอม เน้นไปเห็นหัวหอมที่มันเล็กๆแล้วอยากซื้อมากเลยอะค่ะ ชอบซื้อแบบหัวหอมที่มันเล็กๆอะ แล้วชาวสวนแถวนี้เขาปลูกเองด้วยค่ะ มันไม่ค่อยมีรา มันไม่มีราไม่มีอะไรด้วย แล้วก็เลยแบบชอบนะคะ ชอบกินหอมหัวหอมเล็กๆนะคะ แล้วก็มีรากผักชีด้วยนะคะ ต้นหนึ่ง แล้วก็เป็น กระดูกหมูนะคะ ที่จะเอามาต้มใส่ในวันนี้นะ แล้วก็มีเห็ดหอมค่ะ น้ำเดือดแล้วก็ ใส่กระดูกหมูกับผักชีรากผักชีลงไปก่อนเลย แล้วแนนก็จะใส่ทุกๆอย่างตามลงไปเลยนะคะ ใส่ผงปรุงรสลงไปนะคะ แล้วก็นันก็จะใส่เป็น โชยุลงไปนะคะ มีซีอิ๊วขาวก็ใส่ซีอิ๊วขาวนะคะ ไม่มีนะนันก็ใส่อันนี้ลงไปเลยค่ะ เกลือพริกไทยนะคะ บอกเลยว่าเน้นปรุงไม่เยอะนะคะ เพราะว่าปรุงเยอะมัน ไม่ปรุงเยอะนะคะ เพราะว่า คือช่วงนี้แบบควบคุมอาหารเรื่องเค็มเรื่องอะไรหลายๆอย่างน้ำตรงน้ำตาลอะไรนะคะเนนก็จะปรุงแค่นี้เลย แล้วก็ให้ กินผักนะคะ ให้ความหวานออกมาจาก หัวหอมจากหัวไชเท้านะคะ แล้วก็กินขมๆจากมะระนั่นแหละนะคะทุกคน คือลูกก็แบบกินง่ายนะคะ ไม่ได้แบบ ก็เลยไม่ค่อยลำบากเท่าไหร่นะคะ ลูกก็กินง่าย ชอบกินผักค่ะ อันนี้ไข่เจียวนะคะ ไม่ได้ปรุงนะคะ เดี๋ยวจะทำไข่เจียว อยากกินนะคะ อันนี้จะกินอีกคนเดียวนะคะ เปื่อยประมาณนี้แล้วนะคะ พอแล้วนะคะ ใส่ผักชีลงไป แล้วก็ปิดไฟค่ะ แม่ก็อยากกินแบบนี้นะคะ ผักที่เอามาจากสวนนั่นแหละนะคะ แล้วก็ไข่เจียวมะระ แบบเจียวแบบไม่ให้มันสุกมากนะคะ มาให้มันแบบกึ่งออกดิบๆหน่อย แล้วก็แตงโมนั่นแหละค่ะ คนละนิดคนละหน่อยนะ เพราะว่าไม่อยากให้กินเยอะนะคะ มันหวาน นะ มันมีคนอยากมากินไข่เจียวกับแม่
うん。
อุตส่าห์ใส่น้ำมันเยอะๆนะ ไม่อยากให้ใครกินด้วยจะกินแบบแซ่บๆแบบ
取れない。ちゃんと取れないんだけど、これ。
แบบที่ไทย
うん。
อยากกินมะระเหรอ มะระ อ่ะ น้ำบังให้จะถืออากายเนส
こっちも。
うん、赤いは何番。
うん。
โกยะมะละ มะละ
Too spicy.
Too spicy.
Yes.
มะละ
มะละ
โกยะ
โกยะ
อยากกินมะระกับแม่นะ ไม่ใช่อะไร อย่ามาทำแม่นี่คำของแม่อ่าไม่อร่อย ไม่เอา ไม่อร่อย มาแกล้งแม่แล้ว